ประกาศ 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 ชุมชนที่ราบลุ่มสองฝั่งริมน้ำปัตตานีโปรดเฝ้าระวังด่วน ปริมาณมวลน้ำจากเขื่อนบางลางเริ่มไหลลงสู่ที่ราบลุ่มตำบลบ้านจางา บ้านตะลุบุหมู่หนึ่งปะกะฮารัง ขณะนี้น้ำเริ่มไหลข้ามถนนเส้นบ้านจางาสู่หมู่หนึ่งตำบลปะกะฮารัง ขณะนี้เทศบาลเมืองปัตตานีเข้าสู่สภาวะเฝ้าระวัง ขึ้นธงสีเหลืองเฝ้าระวังระดับน้ำสองฝั่งริมแม่น้ำปัตตานี ขอให้ชาวเทศบาลเมืองจังหวัดปัตตานี เริ่ม ทยอยยกของขึ้นที่สูง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายจากมวลน้ำอันมหาศาลจากบานังสตาเริ่มไหลสู่ตัวเมืองจังหวัดปัตตานี ณ ค่ำคืนนี้ขอให้โปรดเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ได้รับผลกระทบแปดอำเภอ เขื่อนบางลางได้ปล่อยปริมาณน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำระบายอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตร ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง หนึ่งเมตรสี่สิบ เซนติเมตร อำเภอบานังสตา สูงกว่าระดับตลิ่ง หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตร ในตัวเมืองอำเภอยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เข้าไหลเข้าสู่อำเภอแม่ลาน หนองจิก และขณะนี้เริ่มทยอยไหลสู่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ขอให้โปรดเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ชุมชนบ้านตำบลตะลุบุหมู่เจ็ด น้ำเริ่มทยอยไหลเข้ามาสู่หมู่เจ็ดตำบลตะลุบุและให้ชาวชุมชนตะลุบุเริ่มทยอยย้ายยานพาหนะสู่ที่สูง และขณะนี้ขอให้ความช่วยเหลือจากชรบและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปัตตานี ชาวชุมชนตะลุบุบ้านจวังติฟอ ชุมชนปะกะฮะรัง ชุมชนวังเก่านะครับลงอ่างขณะนี้เริ่มน้ำเริ่มทยอยเข้าในถนนเส้นวังเก่า ชุมชนลงอ่าง ชุมชนบ้านสะปะรัง ชุมชนบ้านบะติง ชุมชนบ้านของช้าง ชุมชนบ้านปากน้ำตลอดจนถึงปลายมาปากน้ำสู่อ่าวปัตตานี ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำแอปสำหรับที่จะเช็คเรียลไทม์ของการวัดระดับน้ำของเชิงสะพานเดชานุชิตจังหวัดปัตตานีนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าระดับน้ำเชิงสะพานเดชานุชิตอำเภอเมืองปัตตานี แล้วจะขึ้นมานะครับ ดี จี ยี่สิบ นะครับกดเข้าไปและสามารถที่จะดูแอป ตัวชี้วัดระดับน้ำแบบเรียลไทม์ได้ทันทีเลยครับขณะนี้ระดับน้ำเลยเส้นสีเหลืองแล้วนะครับกำลังประมาณสัก ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับจะถึงวิกฤตเส้นสีแดงนะครับขอให้โปรดเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะปลอดภัยในค่ำคืนนี้ขอบคุณครับ ประกาศ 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 ชุมชนที่ราบลุ่มสองฝั่งริมน้ำปัตตานีโปรดเฝ้าระวังด่วน ปริมาณมวลน้ำจากเขื่อนบางลางเริ่มไหลลงสู่ที่ราบลุ่มตำบลบ้านจางา บ้านตะลุบุหมู่หนึ่งปะกะฮารัง ขณะนี้น้ำเริ่มไหลข้ามถนนเส้นบ้านจางาสู่หมู่หนึ่งตำบลปะกะฮารัง ขณะนี้เทศบาลเมืองปัตตานีเข้าสู่สภาวะเฝ้าระวังขึ้นธงสีเหลืองเฝ้าระวังระดับน้ำสองฝั่งริมแม่น้ำปัตตานีขอให้ชาวเทศบาลเมืองจังหวัดปัตตานี เริ่ม ทยอยยกของขึ้นที่สูงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายจากมวลน้ำอันมหาศาลจากบานังสตาเริ่มไหลสู่ตัวเมืองจังหวัดปัตตานีณค่ำคืนนี้ขอให้โปรดเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ได้รับผลกระทบแปดอำเภอ เขื่อนบางลางได้ปล่อยปริมาณน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำระบายอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง หนึ่งเมตรสี่สิบ เซนติเมตร อำเภอบานังสตาสูงกว่าระดับตลิ่ง หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตรในตัวเมืองอำเภอยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเข้าไหลเข้าสู่อำเภอแม่ลานหนองจิกและขณะนี้เริ่มทยอยไหลสู่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ขอให้โปรดเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ชุมชนบ้านตำบลตะลุโบะหมู่เจ็ดน้ำเริ่มทยอยไหลเข้ามาสู่หมู่เจ็ดตำบลตะลุโบะและให้ชาวชุมชนตะลุโบะเริ่มทยอยย้ายยานพาหนะสู่ที่สูงและขณะนี้ขอให้ความช่วยเหลือจากชรบและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปัตตานี ชาวชุมชนตะลุโบะบ้านจวังติฟอชุมชนปะกะรังชุมชนวังเก่านะครับลงอ่างขณะนี้เริ่มน้ำเริ่มทยอยเข้าในถนนเส้นวังเก่า ชุมชนลงอ่างชุมชนบ้านสะปะรังชุมชนบ้านบะติงชุมชนบ้านของช้าง ชุมชนบ้านปากน้ำตลอดจนถึงปลายทางปากน้ำสู่อ่าวปัตตานี ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำแอปสำหรับที่จะเช็คเรียลไทม์ของการวัดระดับน้ำของเชิงสะพานลือชานุชิตจังหวัดปัตตานีนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าระดับน้ำเชิงสะพานลือชานุชิตอำเภอเมืองปัตตานี แล้วจะขึ้นมานะครับ ดี ที ยี่สิบ นะครับกดเข้าไปแล้วสามารถที่จะดูแอป ตัวชี้วัดระดับน้ำแบบเรียลไทม์ได้ทันทีเลยนะครับขณะนี้ระดับน้ำเลยเส้นสีเหลืองแล้วนะครับกำลังประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรนะครับจะถึงวิกฤตเส้นสีแดงนะครับขอให้โปรดเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะปลอดภัยในค่ำคืนนี้ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อ
อ่า
ประกาศ
วันนี้เฝ้า
เฝ้า
ประกาศ
ทั้งคืนเลยครับ
เฝ้าเฝ้ากลางคืนครับผม
ประกาศ
แล้วก็เฝ้า
เฝ้าระวังครับ
ชุมชนที่ราบลุ่มสองฝั่งริมน้ำปัตตานีโปรดเฝ้าระวังด่วน
ดูรถรถเครื่อง ทุกคันเลยครับผม
อันนี้ประมาณกี่คันครับ
ปริมาณมวลน้ำจากเขื่อนบางลางเริ่มไหลลงสู่ที่ราบลุ่มตำบลห้วยจางลาง
อ่าประมาณร้อยกว่าคันครับผมทั้งรถกระบะทั้งรถมอเตอร์ไซค์จักรยานด้วยครับผม
บ้านตะลุบุหมู่หนึ่งปะการัง
อ๋อนี่ชรบใหม่ทีมงานของอาผู้ใหญ่บ้านใหม่ป้ายแดงครับ
ขณะนี้น้ำเริ่มไหลข้ามถนนเส้น ห้วยจางลาสู่
ป้ายแดงครับผม
หมู่หนึ่งตำบลปะการัง
โอ้ไม่ธรรมดากรมการปกครอง
โอ้ ย
ขณะนี้เทศบาลเมืองปัตตานีเ
เนี่ยโอ้โห
ป่วยพอดีพอดีไปยกของเกียร์ตู้
ข้าสู่สภาวะเฝ้าระวัง ขึ้นธงสีเหลืองเฝ้า
อ๋อ
เสื้อผ้าอะไรในหมู่บ้านนะครับ
ระวังระดับน้ำสองฝั่ง
อาสาทั้งหมดกี่คนครับ
ริมแม่น้ำปัตตานี
อาสาหมดห้าคนครับผม
ขอให้ชาวเทศบาลเมืองจังหวัดปัตตานี
แล้วคาดการณ์ว่าน้ำจะขึ้นอ่าท่วมถนนไหมครับวันนี้
เริ่ม ทยอยยกของขึ้นที่สูงเพื่อไม่ให้เกิดความเสีย
ท่วมครับท่วม
คืนนี้แน่นอนชัดเจน
หายจากมวลน้ำอันมหาศาลจากบานังสตาเริ่มไหลสู่
ชัดเจนครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับท่าน
ตัวเมืองจังหวัดปัตตานีณ
อ่าผมอะฮะ
ค่ำคืนนี้ขอให้โปรด
ครับ
ผมประมาณสี่สิบต้นๆครับผม
เฝ้าระวังตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
สี่สิบ
พื้นที่
ครับ
แสดงว่าในรอบหกสิบปีแสดงว่าน้ำท่วมใหญ่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้น
ได้รับผลกระทบแปดอำเภอ
เคยครับเคย
ประกาศ ประกาศ
เคยครับผม
ประกาศ
แต่ว่าช่วงนั้นผมกำลังยังไม่คลอดนะครับผม
ชุมชนที่ราบลุ่มสองฝั่งริมน้ำปัตตานีโปรดเฝ้าระวัง
อ๋อ เมาเปล่าเนี่ย
ด่วน
หมาเอา
ปริมาณมวลน้ำจากเขื่อนบางลาง
ตาเบลอ
ง่วง
ฮะ
เริ่มไหลลงสู่
นอนด้วยครับผม
เมาเปล่าเนี่ย
ที่ราบลุ่มตำบลห้วยจางลาง
หมาเอา
ตาเบลอ
บ้านตะลุบุหมู่หนึ่งปะการัง
ฮะ
นอนด้วยครับผม
ขณะนี้น้ำเริ่มไหลข้ามถนนได้
นอนครับง่วงนอน Satu yang harus kamu camkan.
ขณะนี้
Jangan mudah percaya pada siapapun.
เฝ้าระวัง เฝ้าระวัง
Kamu akan menghadapi wajah yang tersenyum,
ของที่สาว
tapi di belakangmu puluhan keris siap menikam. Kamu akan sering mendapat pujian,
จะ
tapi sebenarnya kamu sedang dimaki-maki. Kalau kamu memiliki rahasia, cukup kamu dan bayanganmu sendiri yang tahu.